จอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่แปดตอนที่ยี่สิบเอ็ดตัวเองที่แท้จริง
ジキルのような私とハイドのような僕がいて二つが一つ。
โลกของสกิลตะกะที่นี่ต่างออกไปจากมิติสีขาวที่ลูน่าช่วยปกป้องมันมีแรงกดดันราวกับจะกัดกินจิตใจของเฟสนั่นเป็นเพียงแค่ตอนแรกเท่านั้นและสงสัยว่าเฟสจะชินกับมันไปแล้วหากมองไปรอบๆจะเห็นสถานที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งถูกย้อมเป็นสีแดงก่ำเหมือนแมกมาทั้งอย่างนั้นบางแห่งในใจกลับรู้สึกสงบลงทีละน้อยถ้าหากคิดผิดก็คงดีแต่เฟสอาจจะค่อยๆคุ้นเคยกับโลกนี้และกำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับมันก็ได้ทำอะไรอยู่ครั้งต่อไปจะมาแล้วนะเสียงของเอ็นวีดึงเฟสให้กลับมาจากการคุ้นคิดตอนนี้เขายังอยู่ในระหว่างการต่อสู้กับเครอสแท้ๆบ้าเอ้ยเฟสรู้สึกหงุดหงิดกับตัวเองที่ตั้งสมาธิไม่ได้ท่าทีแปลกๆนะผมอยากให้ตั้งใจกับการต่อสู้เอ็นวีกล่าวเตือนเฟสเช่นนั้นเฟสเองก็ตอบกลับไปว่ารู้แล้วน่ายิ่งสู้กับมารเครอสจิตสำนึกก็ยิ่งถูกดึงไปหาโลกนี้ไปหาสกิลตะกะไม่ใช่ความตั้งใจของเฟสสักน้อยต้องบอกว่าถูกบังคับให้กลายเป็นอย่างนั้นมากกว่าถ้าเอ็นวีไม่ได้ควบคุมร่างกายเฟสแล้วก็เฟสคงโดนจัดการไปแล้วเอ็นวีเองก็ดูหงุดหงิดที่เฟสไม่สามารถกลับสู่สภาวะปกติได้ผมไม่อยากจะจบสิ้นลงในที่แบบนี้กับนายหรอกนะผมต้องรีบกลับไปหาเอลิสเร็วๆแล้วเอ็นวีบอกเช่นนั้นเขาบอกว่าโลกเดิมกำลังประสบปัญหาสาเหตุมาจากสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่าเทวดาจักรกลและสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่เคยจัดการเมื่อได้ยินแล้วเฟสก็ไม่สามารถตั้งสมาธิกับการต่อสู้ได้แต่ว่านั่นเป็นศัตรูแบบไหนกันนะเอ็นวีเอ่ยปากพูดอย่างสงบท่ามกลางเสียงระเบิดจากการสกัดกั้นบัดดี้ทามิกันที่มารเครอสยิงออกมาโดนนายฆ่าแล้วนะเอ็นวีกล่าวออกมาเช่นนั้นเฟสก็ตกใจถึงขั้นร้องหาออกมาเรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้มันไม่ควรเป็นแบบนั้นสิจิตสำนึกของเฟสอยู่ในโลกของสกิลตะกะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายในโลกนั้นตอนที่ลูน่ายังอยู่เฟสได้รับการปกป้องในโลกสีขาวบริสุทธิ์ที่ปลอดภัยและร่างกายจะหลับไหลอยู่แบบนั้นหนนี้สถานการณ์ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงร่างกายของเฟสยังตื่นและมีสติอยู่เอ็นวีบอกว่าระบบของเมืองจักรวรรดิได้เปิดการทำงานเต็มที่อย่างไม่ต้องสงสัยอัตราความพร้อมใช้งานของระบบป้องกันกำลังเพิ่มขึ้นการต่อสู้ทวีความดุเดือดแต่ยิ่งไปกว่านั้นคือการมีอยู่ของนายทำให้ชีวิตของทุกคนตกอยู่ในอันตรายเฟสจึงถามว่าอย่าบอกนะว่าตัวฉันที่อยู่ฝั่งนั้นใช่เลยล่ะครับกำลังอาละวาดอยู่ถึงจะพูดอย่างนั้นแต่พวกเราที่อยู่ในสถานที่แบบนี้ต่างหากล่ะที่แย่กว่า เอนวี่ตอบกลับเสียงพึมพำของเฟสสัตว์ประหลาดที่เข้าสู่สภาวะอดอยากและเอาแต่กินวิญญาณโดยไม่เกี่ยงว่าจะเป็นใครหน้าไหนดูเหมือนว่าเฟสจะกลายเป็นสิ่งที่ตัวเองหวาดกลัวมาโดยตลอดไปเสียแล้วเอนวี่บอกว่าหลังจากที่นายเอาชนะสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ได้ก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเลยไม่ใช่เวลาพะวงถึงประตูสู่อีกฟากแล้วแถมผลของมันยังทำให้กระทั่งเมืองจักรวรรดิตื่นขึ้นมาอีกเอนวี่บอกแบบนั้นทั้งที่กังวลเรื่องของเอลิสแต่เอนวี่กลับพูดจาอย่างขบขันในทางกลับกันการโจมตีของมารเคลอสก็มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเฟดไม่สนุกไปด้วยเลยเอนวี่บอกว่าเอลิสรู้สึกถึงนายที่อยู่ในตัวของสัตว์ประหลาดนะเธอเลยส่งผมมาที่นี่ด้วยความหวังลิบหลีเฟดจึงถามตอนนี้เธอแต่เฟดก็พูดออกมาได้แค่นั้นเอนวี่จึงตอบกลับเสียงครวญครางของเฟดไปว่าต่อสู้เพียงลำพังนะเอลิสเชี่ยวชาญด้านการสนับสนุนเฟดไม่คิดว่าเธอคนนั้นจะสามารถต่อสู้อย่างทัดเทียมกับเฟดที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดได้เฟดถามว่าล็อกซี่กับไมล่ะเอนวี่จึงบอกว่าเท่าที่ผมรู้พวกนั้นมาสมทบไม่ได้นะจะทนไหวไหมนะเอลิสแม้จะถูกไลบ้าควบคุมอยู่แต่จากการที่พวกเฟดต่อสู้ด้วยกันทำให้เฟดสัมผัสได้ถึงหัวใจที่พยายามจะต่อต้านกระทั่งตอนนี้เธอก็อาจจะต่อสู้กับพวกนั้นอยู่นั่นรวมไปถึงเฟดด้วยทั้งที่ชอบพูดตรงไปตรงมาแต่กลับเป็นคนประเภทที่เก็บงำเรื่องสำคัญเอาไว้โดยไม่บอกใครแค่เรื่องของตัวเองก็เกินกำลังเต็มที่แล้วแท้ๆยังจะคิดถึงฉันอีกเฟดกล่าวเช่นนั้นทั้งที่เคยบอกว่าจะเป็นพลังให้กับเธอที่เมืองเทโทล่าแต่ตอนนี้เฟดได้แต่พึ่งพาเธอเอนวี่กล่าวถามว่านายคิดจะทำยังไงต่อจะไปต่อไหมหรือจะพอแล้วเฟดจึงตอบกลับไปว่าเรื่องนั้นมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิให้มันได้อย่างนั้นสิไม่งั้นการที่ผมมาที่นี่ก็ไร้ความหมายหมดเอนวี่กล่าวฟาดฟันบัดดี้ทามิกันที่พุ่งมาหามารเคลอสยิงท่าไม้ตายอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดมือแต่เฟดไม่มีความตั้งใจที่จะถอยกลับทุกครั้งที่ฟันมันขาดจะมีสิ่งลึกลับไหลเข้ามาหาเฟดในแต่ละครั้งเฟดรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดหายไปสิ่งที่ว้าแหว่งของตัวเองเริ่มต่อเข้าด้วยกันและเฟดไม่หวาดกลัวกับเรื่องนั้นอีกต่อไปพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับโลกนี้ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นมารเคลอสเปลี่ยนจากธนูดำเป็นถุงมือดำอาวุธที่ทำได้ทั้งโจมตีและป้องกันด้ายสีดำที่ปล่อยออกมาจากปลายนิ้วของถุงมือดำนั้นมีความแข็งแกร่งที่ไม่สามารถตัดผ่าได้นอกจากนี้ด้ายสีดำยังแบ่งตัวซ้ำๆเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนจนดูราวกับเป็นโล่ ที่ปกป้องผู้ใช้เฟดเองก็เป็นคนใช้มันดังนั้นเขาจึงเข้าใจดีว่ามันทรงพลังมากแค่ไหนหากรักษาระยะห่างไม่ดีก็ต้องรับการโจมตีต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดและด้ายสีดำที่กำลังจับตัวกันนั้นจะเป็นเหมือนหลังแมงมุมที่พยายามจับเหยื่อเฟดลุยแล้วนะเอ็นวีทั้งสองคนเรียกกันและกันเพื่อให้สัญญาณเช่นนั้นพวกเขาต้องก้าวไปข้างหน้าก่อนที่จำนวนของด้ายสีดำจะเพิ่มขึ้นและไม่มีที่ให้หนีเข้าไปหาผู้ใช้ถุงมือดำมานเคลอสเฟดใช้ปืนดาบดำยิงด้ายสีดำที่โถมเข้ามาใกล้ยิงด้ายสีดำที่ลอยอยู่ข้างหน้าซ้ำๆหลายนัดด้ายสีดำหลายเส้นโดนยิงอย่างจังแม้แต่ในการลุกลับครั้งนี้เฟดก็รู้สึกว่าพลังมันเพิ่มขึ้นอีกแค่นิดเดียวจะถึงตัวมารเคลอสและอีกฝ่ายเองก็รู้เรื่องนั้นเช่นกันมารเคลอสส่งเสียงคำรามจนแก้วหูสะเทือนทันใดนั้นด้ายสีดำก็เริ่มเปล่งแสงสีทองออกมานี่มันแย่สุดๆของจริงเลยเอ็นวี่กล่าวเฟดก็บอกว่าถึงอย่างนั้นก็ต้องไปต่อเขาจะถอยไม่ได้หากท่าไม้ตายของรูปแบบที่ห้า Dimension Destruction ถูกใช้งานในจังหวะนี้พวกเฟดก็ทำอะไรไม่ได้แล้วยังต้องไปต่อได้แน่ต้องมีหนทางให้ไปต่อแน่บรรดาด้ายสีดำตัดผ่านโลกของสกิลตะกะพร้อมเข้ามาหาพวกเฟดเฟดยิงคาทัสโทฟิเลนจากปืนดาบดำเพื่อตอบโต้แต่พวกมันมีจำนวนมากกว่าด้ายสีดำมีจำนวนมากกว่าอย่างล้นหลามและยังคงเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทางนี้เฟดได้ยินเสียงจากภายในตัวเองเมื่อพุ่งไปยังทิศทางที่เสียงนั้นชี้นำก็ปรากฏเส้นทางที่นำไปหามารเคลอสเฟดวิ่งออกไปอย่างมุ่งมั่นเส้นทางนี้เริ่มถูกลุกล้ำด้วยด้ายสีดำเช่นกันพุ่งตัวไปเลยเป็นเสียงที่น่าคิดถึงทั้งที่เพิ่งผ่านไปไม่นานหลังจากไม่ได้ยินเสียงนั้นแต่เฟดกลับรู้สึกเหมือนผ่านมานานเอามากๆเท้าของเฟดเคลื่อนไหวไปตามเสียงนั้นนำทางวิ่งลวดเดียวไปจนถึงมารเคลอสในระยะประชิดแบบนั้นด้ายสีดำไม่น่าจะใช้งานได้ดีนักเนื่องจากมันเป็นอาวุธที่ทรงพลังเกินไปการควบคุมโดยละเอียดจึงยากมากหากใกล้ถึงขนาดนี้ตัวผู้ใช้เองก็จะโดนไปด้วยมารเคลอสซึ่งส่งเสียงขึ้นอีกครั้งยกเลิกท่าไม้ตายและจะเปลี่ยนถุงมือดำเป็นโล่ดำนี่เขาหยุดการใช้ท่าไม้ตายที่คิดจะปล่อยออกไปงั้นเหรอทำแบบนั้นได้ด้วยงั้นเหรอแล้วต่อมายังเชื่อมไปยังท่าไม้ตายอื่นได้อีกดูเหมือนว่าเขาจะมีระดับความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธนั้นมากกว่าเฟดจริงๆท่าไม้ตายรูปแบบที่สาม Reflection Fortress จะสะท้อนการโจมตีของอีกฝ่ายที่โล่ดำได้รับกลับไปหลายเท่าตัวถึงอย่างนั้นเฟดก็ตั้งท่าชี้ปืนดาบดำลงอัดให้กระจุยเลยเฟดได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งเฟดรู้ดี แม้จะวางท่าใหญ่โตอยู่เสมอแต่เมื่อถึงเวลาก็เป็นคนที่พึ่งพาได้เจ้าในตอนนี้น่ะต้องทำได้แน่ใช่ไหมเฟสเหมือนกับทุกครั้งเฟสได้ยินคำนั้นเขาก็มีพลังเอ่อล้นขึ้นมาต่อให้ไม่บอกก็ทำอยู่แล้วละว่าแล้วเฟสก็กูร้องเขาซัดปืนดาบดำใส่โล่ดำที่ขวางมารเคลอสเอาไว้ด้วยการฟันเต็มกำลังต่อให้เป็นการป้องกันของกำแพงเหล็กกล้าก็จะตัดผ่านไปให้ได้ผู้ชายของกรีดนะมีเฟสคนเดียวก็เพียงพอปฏิกิริยาของการปะทะกันนั้นเป็นสิ่งที่เกินจินตนาการแค่คลื่นกระแทกเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอจะตัดร่างของเฟสจนละเอียดแล้วเฟสรวมพลังที่โต้กลับมาจากแรงสะท้อนแล้วโจมตีใส่โล่ดำต่อไปด้วยทุกสิ่งที่เฟสมีณขณะนี้ส่งมาถึงแล้วนะเสียงของนายน่ะกลับมาได้แล้วกรีดเฟสพูดออกมาเช่นนั้นเขาดันไปด้วย Reflection Fortress และปัดมันกระเด็นพื้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงโดยมีพวกเฟสเป็นศูนย์กลางจนทำให้โลกของสกิลตะกะนั้นสั่นไหวครั้งใหญ่บนฟ้านั้นโล่ดำซึ่งหลุดออกจากมือของมารเคลอสกำลังลอยสูงขึ้นไปบทที่ ยี่สิบสอง การกลับมาของกรีดแม้จะไม่มีกรีดแล้วแต่มารเคลอสก็ยังไม่ยอมหยุดมือที่เงื้อขึ้นมีกรงเล็บแหลมคมงอกออกมาจากปลายนิ้วมันพุ่งเข้ามาเพื่อจะตัดเฟสให้เป็นชิ้นๆเฟสข้างบนเอนวี่แจ้งเตือนขณะหลบการโจมตีเฟสก็เงยหน้าขึ้นมองข้างบนศีรษะตามเสียงของเอนวีตรงนั้นคือกรีดที่ควรเป็นโล่ดำแต่มันเปลี่ยนรูปร่างเป็นเคียวดำแล้วยิ่งไปกว่านั้นยังอยู่ในการเปิดใช้งานท่าไม้ตายรูปแบบที่สอง Deadly Inferno พร้อมกับอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนไปสู่รูปลักษณ์ที่น่ากลัวขนาดอยู่ในสภาวะปล่อยมือก็ยังทำอะไรแบบนั้นได้ด้วยงั้นเหรอเนี่ยเป็นวิธีใช้ที่เฟสไม่รู้อีกแล้วนอกจากนี้แค่รับท่าไม้ตายนั่นเข้าไปฉับเดียวก็ได้ตายแน่นอนถึงพ่อจะเคยรับมันได้อย่างง่ายดายก็เถอะแต่มันยังยากสำหรับเฟสรีบแทงปิดท้ายเร็วเข้าเอนวี่บอกเช่นนั้นความลังเลของเฟสปรากฏขึ้นมาในจังหวะนี้จะจัดการกับเขาในสถานที่นี้ในโลกแห่งจิตใจนี้จริงๆงั้นเหรอสำหรับเคลอสมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะย้อนกลับไปก็เป็นได้ถึงกระนั้น Deadly Inferno ก็ไม่รอคอยมันเริ่มหมุนด้วยความเร็วสูงด้วยตัวเองและมุ่งมาทางเฟสเอนวี่เรียกชื่อเฟสอย่างร้อนรนเสียงตัดอากาศใกล้เข้ามาเฟสหันไปหาเคลอสแล้วเรียกว่าคุณเคลอสพริบตาต่อมาปืนดาบดำก็แทงหัวใจของเขาจากนั้นไม่นานเคียวดำก็ผ่านไปข้างหลังเฟสแบบเฉียดไปแค่เล็กน้อยและปักลึกลงไปกับพื้นร่างของมารเคลอสพังทลายทั้งเขาที่เหมือนข่มขวัญเฟสทั้งแววตาคมกริบทั้งกรงเล็บที่ราวกับจะฉีกเนื้อเป็นชิ้นๆสลายไปราวกับถูกดูดขึ้นไปบนท้องฟ้าทันใดนั้นความทรงจำของเขาก็ฉายย้อนกลับในสมองของเฟส ไม่สิ มันไม่ใช่ความทรงจำ มันคือการรับรู้ เหมือนความรู้สึกทางกายของตัวเองราวกับว่าเฟดคือเคลอสอย่างไรอย่างนั้น แต่มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน และมีหลายส่วนยังไม่ชัดเจน มันเลือนลางกว่าสิ่งที่เฟดเคยสัมผัสมาก่อน ตอนที่ทำเพื่อปลดปล่อยไมค์จากอดีตของเธอ มันล่องลอยและส่วนต่างๆถูกซ่อนไว้ด้วยหมอก ถึงอย่างนั้นเฟดก็คิดไปว่าได้รับความรู้สึกว่าอยู่ที่นั่นจริงๆ หมายความว่าเฟดกลายเป็นเคลอสงั้นเหรอ ในที่สุดก็เชื่อมกันสักทีนะ เคเคลอส นี่มัน เคลอสกลับจากร่างมารเป็นเขาคนเดิมแล้ว แต่ว่าสิ่งนั้นไม่หยุดลง ตัวเขาเองก็ทำท่าจะพังทลายตามไป เฟดไม่สามารถทำอะไรให้เขา ซึ่งสูญเสียรูปร่างไปเหมือนกับเม็ดทรายได้ ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าหรอกนะเดิมทีฉันก็ตายไปแล้ว อีกอย่าง เคลอสกล่าวเช่นนั้น เขาใช้ปลายนิ้วจิ้มมาที่อกของเฟดด้วยมือที่ไร้เรี่ยวแรง บอกแล้วไงว่าฉันอยู่ตรงนี้เสมอ เรื่องนั้นหลังจากนี้ไปก็จะไม่เปลี่ยนไป เคลอสบอกเช่นนั้น เป็นเรื่องที่ก่อนหน้านี้เคยพูดเอาไว้ เฟดคิดว่าเขาหมายถึงพวกเฟดที่เชื่อมโยงกันผ่านสกิลตะกะ ทว่าเคลอสก็ส่ายหน้าอย่างเงียบๆ นายนี่มันเป็นคนความรู้สึกช้าจริงๆเลย แต่ก็เพราะอย่างนั้นละมั้ง ถ้านายไม่ได้เป็นแบบนี้ คงมาไม่ถึงตรงนี้หรอก เพราะอยู่เหนือการควบคุมของกรีดยังไงล่ะ เคลอสกล่าวเช่นนั้น เขามองกรีดที่กลับไปสู่รูปลักษณ์ดาบดำ พลางหัวเราะอย่างไม่มีเรี่ยวแรง ฉันจะกลับเข้าไปในตัวนายอีกครั้ง ถึงตอนนั้นก็คงจะเข้าใจ คุณเคลอส บอกว่าไม่ต้องเรียกคุณไง คนอย่างนายนี่กระทั่งในเวลาแบบนี้ ยังให้ตายสิคราวนี้ห้ามปล่อยมือจากกรีดเด็ดขาดเลยนะ ขอโทษด้วยที่ต้องให้นายแบกรับทุกอย่างเอาไว้ แต่ว่าถ้าไม่ทำอย่างนั้น นายคงไม่ได้เกิดมา ช่างเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยจริงๆนะ เคลอสกล่าวเช่นนั้น ทุกอย่างที่เขาพูด เฟดในตอนนี้ยังไม่เข้าใจ แต่เคลอสบอกว่าเฟดจะเข้าใจในเรื่องนั้นในทันที มาถึงที่นี่ มาจนถึงโลกของสกิลตะกะแล้ว เขาคงไม่มีเหตุผลที่จะพูดโกหกไปก่อนนะเฟดไว้เจอกันครับ เขาทำหน้าตกใจเพียงเล็กน้อย และหายไป คุณเคลอส เขาซึ่งกลายเป็นเม็ดทราย ได้เปลี่ยนเป็นละอองแสง ถูกดูดเข้าไปในตัวของเฟดและหลอมรวม แต่แทนที่จะเรียกแบบนั้น ต้องบอกว่าในส่วนของประสาทรับรู้ สิ่งที่ขาดหายไปได้กลับมา สู่ที่ที่ควรอยู่มากกว่า สายฟ้าแล่นผ่านสมอง แรงกระแทกถึงขั้นทำให้ลืมหายใจ โดยไม่รู้ตัว ก็วิ่งพล่านในหัวของเฟดไปทั่วเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอเนี่ย เรื่องน่าเหลือเชื่ออะไรกันเนี่ย งั้นเหรอ งั้นเองสินะ เฟดเข้าใจเรื่องที่เฟดตัวปลอมนั้นเกลียดชังตัวเฟดถึงขนาดนั้นแล้ว และเข้าใจเรื่องที่เคลอสบอกว่าอยู่ในตัวเฟดแล้วด้วย แม้แต่เรื่องที่ลาฟาไม่มีเหตุผลในการต่อสู้กับเฟดอีกต่อไปแล้ว เฟดก็เข้าใจมันด้วยเหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องที่เฟดสามารถรักษาอัตตาเอาไว้ในโลกนี้ก็ด้วย ทุกๆอย่าง ฉัน ฉันคือ ในตอนที่เฟดพึมพำเช่นนั้นก็มีเสียงที่น่าคิดถึงเรียกเฟดว่าเรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเฟดเอ๋ยดาบดำกรีดซึ่งปักอยู่บนพื้นที่ห่างออกไปไม่ไกลนั่นเองเขาเปลี่ยนร่างเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์และเข้ามาหาเฟดปล่อยให้รอนานเชียวนะขอโทษช่างเถอะได้คุยสบายๆกับเจ้านั่นอีกครั้งด้วยนี่นะกรีดพูดแบบนั้นเฟดใช้ศอกท่องใส่สีข้างของกรีดที่หาวอย่างไร้กังวลก่อนจะบอกว่านายนี่มันทำไมตอนนั้นถึงทำเรื่องเกินตัวแบบนั้นเล่ากรีดก็บอกว่าก็มันไม่มีวิธีแล้วนี่เลยได้แต่ต้องทำแบบนั้นนะสิเพราะงั้นเลยกลับมาได้แบบนี้ไงเฟดจึงเอาศอกกระทุ้งใส่เขาอีกครั้งแต่ดูท่าจะกระแทกผิดจุดกรีดจึงตัวงออยู่บนพื้นทำอะไรของเจ้าเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ทำกับคู่หูแสนสำคัญงั้นเหรอเฟดจึงพูดออกไปว่าช่างกล้าพูดนะนายไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่เห็นภาพการกลับมาพบกันอีกครั้งอันสุดแสนประทับใจกับกรีดเลยแต่แบบนั้นมันก็สมกับเป็นพวกเฟดดีสนิทกันมันก็ดีนะแต่ผมอยากกลับไปโลกเดิมแล้วนะเอ็นวีพูดกับพวกเฟดเช่นนั้นด้วยเสียงและเหี่ยใจเขาคงกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเอลิสเฟดกำลังบ้าคลั่งอยู่ในโลกฝั่งนั้นซึ่งนั่นทำให้เอลิสตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากแต่การอาละวาดน่าจะหยุดลงแล้วเพราะแค่เฟดหลับตาก็มองเห็นโลกภายนอกได้ด้วยข้อมูลที่เห็นจากที่นั่นท่าทางเฟดจะกำลังยืนนิ่งอยู่แม้ว่าจะสงบลงแล้วแต่เรื่องที่ไร้การป้องกันก็ยังไม่เปลี่ยนไปควรจะรีบกลับดีกว่าแล้วกรีดก็เอ่ยทักเฟดซึ่งคิดแบบนั้นว่ากลับไปได้ไหมจะให้ข้าช่วยหรือเปล่าเฟดจึงบอกว่าไม่ละกลับเองได้ฉันรู้ทางแล้วนะเหรองั้นข้าก็ด้วยกรีดพูดแบบนั้นเขายื่นมือมาให้จับเฮ้อช่างน่าคิดถึงจังเคยทำแบบนี้แล้วกลับไปไปยังโลกที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงการมีชีวิตอยู่กลับไปด้วยกันเถอะเฟดกล่าวเช่นนั้นก่อนจะจับมือกรีดเฟดมีเรื่องที่อยากจะถามพ่อมากมายในโลกแห่งความเป็นจริงเรียกว่าพ่อได้ไหมนะถึงเขาจะลังเลแต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามตัวเองที่แท้จริงหากเป็นเมื่อก่อนเฟดอาจจะรับได้เพราะจิตใจยังไม่แข็งแกร่งพอถึงกระนั้นตอนนี้เฟดรับรู้แล้วและรู้สึกสงบอย่างบอกไม่ถูกเฟดอยากจะขอบคุณความสัมพันธ์และความอ่อนโยนของพวกพ้องที่มอบพลังนั้นให้กับตนเองแสงสว่างส่องลงมาที่ร่างของพวกเฟดเพื่อนำไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงร่างกายคุ้นเคยกับแสงนั้นและเริ่มปรับตัวเข้าหามันจากนั้นร่างจึงหายไปในเวลาต่อมาและเริ่มลอยจากโลกสีแดงก่ำขึ้นไปบนฟ้าเบื้องล่างนั้นเหล่าคนตายที่เคยนิ่งสงบเริ่มแห่กันตามพวกเฟดเป็นฝูงเฟดจ้องมองพลางฟังเสียงครวญครางที่อยู่ห่างออกไปนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของเฟดเช่นเดียวกันเฟดไม่มีวันลืมมันได้และจากนี้คงหวนคิดถึงทุกชีวิตที่ถูกสกิลตะกะกลืนกินนี่คือบ้านเกิดแห่งวิญญาณของเฟดเฟดมองไปยังทิศทางที่ควรกลับไปไม่ใช่โลกในอดีตซึ่งแดงก่ำราวกับเลือดแต่เป็นโลกที่มีอนาคตสีฟ้าสดใส เฟสโอบกอดความหวังต่อโลกนั้นเพราะเฟสก็คือตัวตนที่เกิดมาแทนแม่ยังไงล่ะแล้วก็จบตอนที่ ยี่สิบสอง ของนิยายเรื่องจอมตะกะดาบคลั่งเล่มที่แปดหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย